ประเทศไทยเนี่ยมีคนจำนวนหลายล้านคนที่ดำรงชีวิตโดยอาศัยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาหนี้สินความยากจนการล้มละลายเราจำเป็นที่จะต้องมีการท่องเที่ยวนะครับ เราคงไม่คาดหวังที่จะรับนักท่องเที่ยว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล้านคนเหมือนอดีต แต่เราคงต้องคัดเลือกนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่เขามาประเทศไทยเนี่ยเขาจะปฏิบัติตามแนวทางของเรา สิ่งนี้เนี่ยมีความจำเป็น Travel Bubble เนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ดี โดยที่เราจะแบ่งประเทศต่างๆตามความเสี่ยงของประเทศนั้นนะครับ ถ้าคุณมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงสูงแน่นอนการกักตัวก็อาจจะต้องใช้เวลานาน ถ้าคุณมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางก็ลดลงมาหน่อยหนึ่ง ถ้าคุณมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ ก็จะลดลงมาอีก
ตอนนี้ในเรื่องของการเปิดประเทศที่เป็น selected country เราต้องเปิดแบบระมัดระวัง ดังนั้นก็มีการคิดเป็นโมเดล ไอ ที บี International Tourist Bridge ก็คือเหมือนกับ Travel Bubble นั่นแหละค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวที่แบบว่า สอง ประเทศข้ามประเทศระหว่างกัน ในขณะที่เรายังไม่มีวัคซีนอย่างนี้เราอาจจะต้องคัดเลือก selected target traveler ตอนนี้อาจจะต้องเป็นในลักษณะที่เป็น business traveler เขาก็ต้องมีข้อจำกัดว่าเขามาทำงานเขามาประชุม ตรงนี้เขาก็จะต้องมีตัว certificate การันตีว่าเขามาประชุมมาทำงานมาอะไร หรือเป็น medical health and wellness tourism ก่อน ก็คือเป็นผู้ที่ต้องการที่จะเข้ามาพักฟื้นเข้ามารักษา ซึ่งเขาก็จะอยู่ในพื้นที่จำกัด
แนวทางการเริ่มต้นเปิดให้มีการท่องเที่ยวเนี่ยคงจะเป็นในรูปแบบที่ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมไม่ได้หมายถึงว่าเดินทางเข้ามาแล้วก็ท่องเที่ยวแบ็คแพ็คเอง อันนี้คงยังไม่เริ่มต้นแบบนั้นนะครับ แต่เป็นการจัดทัวร์ที่มีโรงแรม แล้วก็ที่สำคัญคือมีระบบติดตามได้ว่านักท่องเที่ยวไปที่ไหนบ้าง เวลาอะไร งั้นทุกอย่างจะตรวจสอบได้ ถ้าผู้ประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวปฏิบัติตามแนวทางที่จะมีการกำหนดเนี่ยก็จะเชื่อว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเดินไปได้ดีแล้วก็การท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะจะเดินหน้าไปได้ครับ
ดังนั้นคนไทย หกสิบ กว่าล้านคนเนี่ยแหละค่ะ เราอยากให้แต่ละคนเนี่ย ได้ออกไปท่องเที่ยวในประเทศ นอกจากคุณจะได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วเนี่ย คุณก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ